วันนี้เราจะพาทุกท่านมาส่องเลขเด็ดงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 66 มัดรวมเลขเด็ด ทิมพิธา ก่อนจะมีการโหวตนายกรัฐมนตรีรอบ 2 ในวันที่ 19 กรกฎาคมนี้ เรียกได้ว่าสิ้นสุดการโหวตนายกรัฐมนตรีแล้ว ต้องบอกเลยว่าทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล ชวดการเป็นนายกรัฐมนตรีในการโหวตรอบแรก จากจำนวนผู้เข้าร่วมประชุมทั้งหมด 749 คน โดยได้เสียงโหวตเห็นชอบ 324 เสียงไม่เห็นชอบจำนวน 182 เสียงและงดออกเสียงจำนวน 199 เสียง ซึ่งไม่เพียงพอกับเสียงที่ต้องการทั้งหมด 375 เสียง รอโหวตใหม่อีกครั้งในวันที่ 19 กรกฎาคม 2566 วันนี้เราจะพาทุกท่านมาส่องเลขเด็ดวันที่ 16 กรกฎาคม 66 มัดรวมเลขเด็ด ทิมพิธา ก่อนจะมีการโหวตนายกรัฐมนตรีรอบ 2 ในวันที่ 19 กรกฎาคมนี้อย่างไรก็ตามคอหวยก็ไม่พลาดที่จะตีเป็นเลขได้ดังนี้คือ 324 182 199 376 30